สวัสดีครับ มาพบกับช่องเต้ พี ที B สิบสาม เหมือนเดิมนะครับน้องๆ วันนี้เต้ก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับ ในชื่อ map ของขายปืนเถื่อนนะ ก็จะเป็นอ่าเป็น tycoon ของดาดาฮูนนะครับ เพราะว่าเต้เคยเล่นมาแล้วรอบหนึ่ง อันนี้คือรอบที่สองก็คือมาเล่นให้ดูว่าอ๋อตอนนี้คือมันขยายเยอะขึ้นนะครับน้องๆ ก็คือเหมือนว่าไปได้ไปไกลมากขึ้นนะ ก็คือหลักๆเลยอะครับ ตอนแรกอะคือมันจะเอาถ้าพูดพูดเอาแบบแบบตรงๆเลยนะก็จะอนาถนิดนึง <laughs> ตอนที่แบบเริ่มเล่นแรกๆนะครับ เพราะว่าเราจะมีสายพานอยู่แค่ข้างหน้าอันเดียวนะ ซึ่งแบบโหแล้วเอาปืนไปขายคือตังค์น้อยมาก แต่พอตอนนี้จะมีสายพานนะ มีสองอันแล้วมีสามอันแล้วหลักๆนี่ก็ต้องเอาไอ้พวกนักวิจัยตรงนี้น้องๆ เพราะนักวิจัยพวกนี้มันจะได้เงินเด้งตลอดโดยที่เราไม่ต้องไปขายปืนเห็นไหมเออเนี่ยคืออันเนี้ยส่วนหลักๆเต้ก็จะเอาไอ้นักวิจัยก่อน แล้วคือตอนเนี้ยเต้ก็อัพมีสามสายพานเลยนะ ส่วนไอ้สายพานที่สี่นั่นก็ยังไม่ได้คนงานนะครับ เราก็ต้องเอาปืนไปขายเนี่ยปกตินะ แล้วก็คือหลักๆเลยอ่ะเราจะต้องมาอัพไอ้ตรงนี้ครับน้องๆ ไอ้จอคอมพิวเตอร์อ่ะเออคือมันจะช่วยได้เยอะเลยนะ ที่เด็ดมันคืออยู่ตรงคอมตรงนี้เลยครับน้องๆ ก็มาดูนะครับ ก็นี่เห็นไหมเต้อัพไปแล้วสองอันนะครับ ก็มันมีข้างล่างอีกนะ คือเอาจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวมันต้องอัพอีกหลายอันเลยเนี่ย อันเนี้ยอ่ะ อันนี้เออห้าร้อยอ่ะอัพได้ละ คือโอกาสขายเนี่ย คือถือว่าโอเคเลยนะ แต่ตอนแรกเต้ไม่เห็นนะว่ามันมีอยู่ข้างล่างด้วยครับ เพราะว่าก็อันนี้นี่ห้าสิบเอง อัพได้ทั้งหมดหกครั้งนะ อันสองร้อยอ่ะ อ่ะโอเคเหลืออีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวมาอัพให้เต็มนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ไปหาเงินก่อน ดูซิ มีปืนทำเสร็จไหม อันนี้สายพาน อ่ะช่วยก่อน ช่วยมันไอ้นี่ คือตอนนี้พอเต้อัพอะไอ้แท่งเหล็กอะเออเต้จะหยิบได้ทีละสองอันแล้วนะ เห็นไหม พอใส่อะเหลือ <laughs> เมื่อกี้วางไว้ได้แค่หนึ่งนะครับ ไปช่วยก่อน ไปช่วยเขาหยิบเหล็กก่อน อืม เห็นป่ะเต้วางได้เหล็กได้ทีละสองอันแล้วเห็นไหม ก็คือไปอัพไอ้ตู้ตรงเมื่อกี้แหละ อะไรที่มันเขียนว่าแครี่อะไรสักอย่างเป็นรูปกระเป๋านั่นแหละ เนี่ยเต้วางได้ทีละสองอันละ แต่ก่อนวางได้แค่อันเดียวนะครับ ก็เร่งเร่งให้มันดีขึ้นมากขึ้นนะ อันนี้สามสิบกว่าอัน หรือน่าจะได้ตังหลักพันอยู่แหละ สามสิบกว่าอันเนี่ย ดูสิขายสิผู้หญิงกระโปรงขาว เอาไหมครับ เฮ้ย ผู้หญิงพกปืนอ่ะได้พันกว่าบาทนะ ไปเลย พันกว่าบาทก่อน อ่า เหลือ เดี๋ยวเราต้องไปอัพไอ้ตรงกีนี้นะ อีกนิดเดียว ก็คือเอาจริงๆแล้วอันนี้เต้ก็มาเล่นต่อจากอันที่แล้วแหละครับ เพราะตอนแรกอ่ะ คือมันมีแค่ละสายพานเดียวเนาะ แล้วอันนี้คือเต้ก็อัพ เพิ่มไป ตอนแรกเต้คิดว่าเออมันมีแค่แบบ ถ้าเป็นไทคูนเนาะ มันจะต้องเป็นอย่างอื่นเนาะ มันจะต้องอัพมีอะไรอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างอื่นด้วย แต่อันนี้คือจริงๆตามชื่อไอ้นี่เขาเลย ชื่อเกมเขาเลยคือเขาเน้นขายปืนอย่างเดียวเลย ก็ดูมีสายพาน <laughs> ร้านปืนอย่างเดียว คือปืนทั้งตึกอะครับน้องๆ ถ้า เอาจริงๆแล้วก็คือคลังอาวุธดีๆเลยเนี่ย ตอนแต่ว่าตอนนี้พอเงินมันก็จะเริ่มวิ่งไวขึ้นครับ เพราะว่ามันมีไอ้พวกนักวิจัยเยอะเนาะ ได้อัพเอาดังหลักคือเอานักวิจัยก่อน อ่ามาอัพอันนี้ให้เต็มเลย อ่าโอเค เต็มแล้ว ส่วนอันนี้ สองพันห้าร้อย ใช่ไหม ก็เดี๋ยวอ่ะ อัพ อัพสุดแล้ว เหลือข้างบนก่อน อันนี้ สามพันห้าร้อย รางปืน อ่ะโอเค สูงสุด ก็เหลืออันนี้อีก ห้าแสน นะครับ ประมาณนี้นะ เหลืออีก ห้าแสน เราก็เอา ห้าแสน เนี้ย ไป อัพสายพานอย่างอื่นก่อนดีกว่า <laughs> เนาะ ดีกว่ามาเร่งอยู่แค่นั้นอันเดียวนี่ เดี๋ยวเรา คือเอาจริงๆแล้วมันจะมีห้องข้างบนแล้ว คือได้เปิดขึ้นไปแล้วครับ ก็คือชั้นข้างบนมันมีแล้วนะ ประมาณนี้นะ ก็ดูแล้วทรงว่าเราก็จะอัพไปเรื่อยๆครับ อัพมีรางปืนไปเรื่อยๆนะ จนถึง สิบห้า ล้านเนี่ยเห็นไหม ถ้า สิบห้า ล้านแล้วเรามาเหยียบไอ้จุดสีชมพูนี้ก็คือเราคงชนะเกมละ เพราะว่า อ่า เขาบอกว่าไอ้พวกหมวกกันน็อกอะที่มันมันแบบ คือหมวกผู้มีอิทธิพลในเมืองเนี้ย เขาก็บอกว่าคือเขารวยที่สุดประมาณนี้ แล้วเราอะอยากจะรวยมากกว่าเขาไง เรื่องของเรื่องอะ แต่ถือว่าเราก็มีอิทธิพลมากเลยนะ เรานี่ทำปืนเถื่อนขายเลย <laughs> แล้วดูดิ อยู่แบบโหคนเดินกันพลุกพล่านเลยประมาณนี้ ไม่มีใครกล้ามาจับเราด้วยนะ ตำรวจตำรวจไม่จับเลยนะ <laughs> แต่เต้ก็พูดขำๆนะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นเหมือนแค่เป็นในชีวิตเกมเฉยๆล่ะ มันก็เอาเรื่องจริงก็เรียบร้อยไปแล้วแหละ อ้าว หายไปไหน คุยกับมันอยู่ดีมันหายตัวไปเฉยเลย อะไรล่ะเนี่ย ก็มีชั้นสองนะได้เปิดไปแล้ว แต่คือน้องๆเห็นไอ้ที่มันเป็นรูปปืนนะครับ ตอนนี้ได้ขายปืนทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะ ไอ้ปืนอันเนี้ยแหละ มันไว้แบบเหมือนเราเปิดห้องเพิ่มนะครับ เพราะตอนแรกเราก็เปิดทีละร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ไอ้ชั้นสองได้เปิดไป สองร้อยห้าสิบ กระบอกนะ เหมือนเราต้องขาย ขายปืนให้ได้ประมาณเนี้ย แล้วก็เขาก็เลยแบบ เปิดห้องให้เพิ่มขึ้น ไอ้ห้องเนี้ยขยายมาก็ร้อยห้าสิบปืนนะครับ คือเหมือนเราต้องขายปืนให้ได้ตามยอดเขาเราถึงจะขยายห้องมาได้ประมาณเนี้ย เท่ากับเราก็เป็นพ่อค้ารายใหญ่ขายปืนเลย <laughs> อันนี้แล้วก็เราไปไปช่วยเขาวาง คือเอาจริงๆแล้วอ่ะเต้ไม่ ตอนนี้สายพานก็คือเต้เน้นไอ้อันเมื่อกี้เนี้ย แล้วก็อันข้างในครับ ซึ่งอันข้างนอกอ่ะ คือไม่ค่อยจะเน้นเท่าไหร่นะ เพราะว่าเงินมันได้น้อยมากเลยนะ ไอ้สายพานอันแรกอ่ะที่เราเล่นเลย คือมันได้น้อยเกินไปประมาณนี้ ได้ก็เน้นเนี่ย เน้นอยู่สองอันเนี้ย ไอ้ข้างนอกกับข้างในแค่นั้นครับ ไอ้ข้างนอกเนี่ยแทบไม่อยากจะไอ้นี่เลย เพราะว่ามัน มันได้ตังค์น้อยมากอ่ะ คือแบบตอนแรกๆเราได้อยู่กระบอกเท่าไหร่ กระบอกละสิบมั้ง กระบอกละสิบหรือกระบอกละห้าเนี่ย คือมันเป็นปืนที่แบบ เออ ปืนอัดลมเล่นเด็กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถูกถูกประมาณนี้ ก็เลยเน้นแต่ไอ้ข้างในนี้กับข้าง ข้างในสุดนะครับ จะได้เงินเยอะสุดแหละ คือเห็นเงินหลักพันอะคือขายอะ เนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย สี่ สี่สิบสามก็บอกนะน้องๆอ่ะ เดี๋ยวน้องๆดูนะว่ามันขายได้เท่าไหร่นะครับ ไปดูกันนะ คนนี้เอานี่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ นะ เห็นปะ ประมาณนี้ อันนี้ยัง ยี่สิบเจ็ด กระบอกปล่อยมันไปก่อน ไอ้ข้างหน้า อ่ะ อันนี้มันกล่องอะไร วิ่งดูนี่ เดี๋ยวถ้าเราได้สายพานอันนี้อีกนะ ก็จะได้เงินเพิ่มอีกนะครับ โอ้ย เอาไม่พอ อ่ะ ได้ละ เอาอันนี้ก่อน เอาที่แบบแพงก่อน อันนี้ไอ้คน คนหยิบเหล็กนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเอา ต้องเอาผู้จัดการร้าน คือมันของแพงอ่ะ ส่วนใหญ่ได้ชอบอัพของแพงก่อนน้องๆ เพราะไงอัพของถูกไปก็ยัง มันคือมันก็ยังทำไม่เสร็จอยู่ดีอะครับ ก็เลยแบบ ปล่อยไปก่อน อ่ะ อันเนี้ย เดี๋ยวไปดูนะ อันนี้สามสิบหกกระบอกนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเราขายได้เท่าไหร่ คือมันถูกเกินไปน้องๆ อันเนี้ย ไออันแรกเนี่ย อ่ะ คนนี้เอาไหม นี่ไง ได้ร้อยแปดสิบ เห็นปะ สามสิบกว่ากระบอกได้ร้อยแปดสิบ <laughs> ประมาณนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ก็คือร้านเนี้ยน่าจะขายปืนทางร้านนะน้องๆ คือขาย ขายปืนอย่างเดียว ไม่ได้มีอะไรแล้ว ก็ ก็สนุกครับ อยู่ในระดับหนึ่งก็มีอัพชั้นสอง ก็คือร้านปืนไปด้วย แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะไปสุดตอนไหนนะ ก็ต้องแบบปั่นให้ได้สิบห้าล้านแล้วค่อยดูว่าสตอรี่จะเป็นไง เดี๋ยวถ้าได้เล่นจบแล้วเดี๋ยวจะแวบมาเข้ามาให้ดูใหม่ละกันครับ เพราะช่วงนี้ก็ไปเล่นอ่านักล่าซอมบี้นะ แล้วก็ไอ้โคนันอะไรที่เราเป็นแบบ เป็นคนเยี่ยงทาสประมาณเนี้ย ก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อครับ แล้วเดี๋ยวแวบๆก็จะแวบลง โอบี้ เออ น้องๆหลายคนชอบเล่น โอบี้ นะครับ ก็โอเค คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ไปละ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือติดตามเต้เนาะ แล้วก็เข้ามาแวบดูกันก็ได้ มาเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ โอเคไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ